JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวนนะคะทุกท่าน มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ อยู่บนที่ดินขนาด สองร้อยหกสิบ ตารางวาค่ะ ภายในมีโถงเล็กๆ มีห้องน้ำในบ้าน พร้อมห้องอาบน้ำนะคะ ห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องน้ำนอกบ้านหนึ่งห้อง แต่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ บนพื้นที่นะคะ มีต้นอะโวคาโดค่ะ หนึ่งต้นนะคะ อยู่หลังบ้านติดผลผลิตแล้วค่ะทุกท่าน มีมิเตอร์ไฟฟ้า มีถังเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตร มีปั้มน้ำ มีทะเบียนบ้านพร้อมเลยค่ะ มีไฟฟ้า มีน้ำประปาหมู่บ้านใช้ได้ครบ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง เหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านพักตากอากาศ บรรยากาศดี วิวสวย วิวภูเขา วิวทุ่งนาด้วยนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองบัว สันป่ายาง แม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ราคาแปลงนี้ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริงหรือสอบถามเพิ่มเติมโทรได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ ต้องเน้นโทรเพราะ JK โน ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วย ว่างๆก็คอมเมนต์สติกเกอร์ส่งกันมาได้ตลอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ